ตั้งแต่ต้นปี 2016 ที่ผ่านมานะครับมีภาพ render ของ BMW G310GS นะครับออกมาอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับของการตัดต่อเติมแต่งจากเว็บไซต์ indianautoblog.com นะครับโดยเป็นการนำรุ่น G310R เครื่องยนต์สูบเดียว 313 cc มาตัดต่อเติมแต่งใส่ fairing ถังน้ำมันนะครับและก็ช่วงท้ายของรุ่น R1200 GS เข้าไป ก็กลายเป็นภาพ render ที่ดูแล้วสมจริงสมจังมากนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ได้มีการนำเอารุ่น F800GS มาตัดต่อเติมแต่งใส่เข้าไปในโฉมของ G310R เครื่องยนต์สูบเดียว 313 cc ก็กลายเป็นรุ่น GS 310R หรือ G310GS นะครับก็เป็นอะไรที่ทุกคนกำลังจับตามองและก็ถามเข้ามามากมายทีเดียวครับว่า BMW นั้นมีแผนจะนำรุ่นนี้ออกสู่ตลาดจริงหรือไม่ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าตอนนี้กระแสข่าวของ Sport Adventure มีมาทุกยี่ห้อครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งของ MT25 Tracer นะครับเป็นภาพตัดต่อเติมแต่งอีกเช่นกัน เป็นภาพที่ไม่ใช่ของจริงนะครับ คุณผู้ชมที่ชมแล้วอย่าสับสน เป็นการนำรุ่น MT25 หรือว่า MT03 นะครับหน้าตาเหมือนกัน มาใส่ fairing ด้านหน้าของ Tracer 700 เข้าไป ก็กลายเป็น MT25 Tracer เป็นเพียงแนวความคิดนะครับของบรรดานักเล่นมอเตอร์ไซค์ที่อยากให้แต่ละค่ายนั้นทำแบบ Sport Adventure ออกมาจำหน่ายในขนาด 250-300 cc ซึ่งเจ้าตลาด Adventure ก็คือ BMW นั้นนะครับก็มีกระแสข่าวค่อนข้างแรงตั้งแต่ต้นปี ทั้ง G310GS AKULA นะครับรวมถึง G310R Sport Naked ที่จะมีการวางจำหน่ายทั่วโลกพร้อมกันในเดือนตุลาคมนี้นะครับเมืองไทยเรานั้นตั้งราคาอยู่ที่ 195,000 บาท ส่วน G310GS นะครับ Sport Adventure เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน โครงสร้างเดียวกันนั้น จะมีจริงหรือไม่ต้องบอกเลยว่ามีกระแสข่าวยืนยันจากอังกฤษออกมาแล้วนะครับว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอนกับ G310GS แต่ว่าต้องรอนิดนึงครับ เพราะต้องรอคิวการเปิดตัวของ AKULA Sport Full Fairing ก่อน จากนั้นนะครับ Sport Adventure ตามมา ส่วน MT25 Tracer คันนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเช่นกัน อย่าลืมนะครับว่า Versys 250 อีกรุ่นหนึ่งที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้าหลายปี ทุกวันนี้ยังคงเงียบงันอยู่นะครับ การแข่งขันในกลุ่ม Sport Adventure ขนาด 250 ถึง 300 cc นั้น ในอนาคตคลุกรุ่นอย่างแน่นอน ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในงาน Intermot เยอรมนีเดือนตุลาคมนี้ครับ